ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว การเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธนะครับ ของ Sony รุ่น เอส อาร์ เอส ขีด เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ ส่วนสีเขียวก็จะเข้าปี เพิ่งมารีวิวนะครับ การเชื่อมต่อของตัวลำโพงทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อของตัวลำโพงทั้งสองตัวกันนะครับ ลำดับแรกเราก็กดเปิดที่ตัวลำโพงนี้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็หนึ่งครั้งของตัวสีเขียว ส่วนนี้ตัวสีเขียวนะครับ ส่วนนี้ตัวสี
น้ำเงิน
ครับ ตอนนี้ก็คือทำการเปิดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามากดบลูทูธนะครับ ปุ่มที่สองนี้ครับผม กดแช่ไว้พร้อมกันนะครับ ประมาณ
สามถึงสี่วิ
เดี๋ยวเราจะกดนะครับ เนี่ยใกล้ๆเลยครับผม นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่วินะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์สีขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงร้องการเชื่อมของทั้งสองตัวนะครับ ดังขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง นี่นะครับผม สัญลักษณ์สีขาว แล้วก็จะมีปุ่มกระพริบของบลูทูธตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว
ใช้เชื่อมต่อกับตัวมือถือ เพราะว่าลำโพงทั้งสองตัวเคยมีประวัติเชื่อมต่อกับมือถือ
ครับ เดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์กันนะครับ ตอนนี้ได้ทำการเชื่อมต่อลำโพงทั้งสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับผม เป็นของตัวสีน้ำเงินนะครับ ที่เราจะเชื่อม จะมีสัญลักษณ์รูปบลูทูธนี้นะครับ มีรูปไฟสีฟ้ากระพริบนะครับ เรากดเข้าไปเลย เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม ของเจมนะครับ เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม ของเจม ตอนนี้ได้ทำการเชื่อมต่อครับผม สัญลักษณ์ไฟก็จะไม่กระพริบนะครับผม ตอนนี้ได้ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ แล้วก็สถานะก็เชื่อมต่อกับลำโพงทั้งสองตัวเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของลำโพงที่เราเชื่อมต่อทั้งสองตัวกันนะครับ ว่าเสียงดีขนาดไหน นี่นะครับ ส่วนความดังของ ลำโพงผม ตั้งไว้ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่คือเปิดไม่สุดนะครับ นี่ครับให้ฟังเสียงใกล้ๆซ้ายขวา สำหรับลำโพงตัวนี้ใช้สำหรับเปิดในห้องหรือในอาคาร ถือว่าเสียงดีเยี่ยมนะครับผม จะดูหนังหรือฟังเพลงก็ได้นะครับ ถ้ามีอีกถ้ามีอีกตัวหนึ่งก็สามารถเชื่อมได้นะครับ สำหรับเจ้าลำโพง Sony รุ่น SRS ขีด เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม สำหรับการเชื่อมต่อลำโพงทั้งสองตัว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ